คำถามที่สองของคุณแม่จัสมินนะคะ บอกว่ารับมือกับกรดไหลย้อนยังไงดีคะอาจารย์คะ รู้สึกว่าเป็นบ่อยแล้วก็นอนไม่สบายค่ะ แถมว่าเป็นคนที่ชอบเหงื่อออกมากตอนกลางคืนเยอะมากค่ะ ถึงจะเปิดแอร์แล้วก็ตาม แล้วก็ยังทำให้ตื่นบ่อยอีกด้วยค่ะอาจารย์คะ
อืม
อยากรู้ว่ามีทริคในการรับมือเรื่องของกรดไหลย้อนยังไงคะ จริงๆกรดไหลย้อนเป็นกันเยอะเนาะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะคน
ไตรมาสแรกเป็นได้ไหมคะ
ไตรมาสแรกเป็นได้ไหม เป็นได้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฮอร์โมนที่ทำให้กล้ามเนื้อมันหย่อนตัวเนาะ
อ๋อ
ตรงหูรูดของกระเพาะอาหารของเราก็หย่อนตัวคลายตัวไปได้เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็อาจคุณแม่อาจจะเกิดรู้สึกว่าแบบมีแสบร้อนในช่วงแบบหน้าอกนิดนึงได้เนาะ
อ๋อ อือหือ
ก็อาจจะเปลี่ยนการรับประทานอาหารที่เป็นมื้อเล็กๆ แล้วก็ทานบ่อยขึ้นดีกว่าการที่ทานแบบมื้อละใหญ่ๆอะค่ะเนาะ
ให้กินเหมือนอัมพัชราภาใช่ไหม <laughs> ใครที่เคยเคยรู้นะคะ
อ่า
อัมพัชราภาจะกินวันละห้ามื้อนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ได้กินบุฟเฟ่ต์แบบว่า
ค่ะ อืม
หมูกระทะทั้งห้ามื้อ แต่จะกินแบบมื้อย่อยๆห้ามื้อเป็นการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยให้กระเพาะมันย่อยง่ายขึ้นได้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะอันนั้นก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ
อ่า แล้วถ้าไตรมาสหลังๆแล้วล่ะคะ
ไตรมาสหลังๆก็เอ่อเหมือนเดิมเลยค่ะ รับประทานอาหารที่แบบย่อยง่ายก็ก็จะช่วยได้เนาะ แล้วก็พวกอาหารที่เป็นไขมันอะไรเงี้ยค่ะ ให้ลดลงหน่อยเนาะ
อ๋อ
อืม
ชานมนี่ของโปรดเลยค่ะ <laughs> เอาหวานหวานมันๆอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ค่ะ ชานมเนี่ยทั้งหวานแล้วก็ <laughs> นมมันใช่ค่ะ
อ๋อก็ต้องงดพวกของหวานของมันต่างๆด้วยเนาะ
อืม ใช่
เพราะว่ามันย่อยยาก เอ่อ อาหารอื่นๆที่มันข้าวต้มโจ๊กอะไรเงี้ยเนาะจ้า
ค่ะ
ชั่วโมงสองชั่วโมงพอเราสะอึกออกมา มันไม่มีกลิ่นหมู
อ่า
ไม่มีกลิ่นโจ๊กแล้วค่ะ แต่พอกินมันปูกินแบบปลาหมึกย่างกินอะไรพวกนั้นอ่ะ
ใช่
โห หกชั่วโมงผ่านไป <laughs> ขึ้นมายังแบบโอ้โหกลิ่นมันขึ้นตาเนี่ย ย่อยยากนี่
ค่ะ
confirm นะ
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่กำลังแบบอุ้ยทำอยู่เป็นอยู่นะคะ ก็แนะนำว่าให้ปรับเรื่องของอาหารก่อนใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราปรับเรื่องอาหารแล้วแบ่งเป็นห้ามื้อย่อยๆก็แล้ว กินของย่อยง่ายก็แล้ว ไม่ได้กินของมันของอะไรเลยค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
แต่ยังเป็นอาจารย์มีทริคไหมคะ เช่นท่าทางปรับท่านอนหรือว่าต้องกินยาอะไรเมื่อไหร่คะ
อืม ค่ะ สำหรับการปรับท่านอนในคุณแม่ที่มีภาวะแบบกรดไหลย้อนนะคะจริงๆท่านอนที่เหมาะสมเนี่ยเราจะแนะนำให้คุณแม่นอนศีรษะสูงสักประมาณ
ค่ะ
สามสิบ องศา
อืม
เนาะก็คือไม่ให้แบบนอนราบไปเลย แล้วก็แบบ
ก็คือนอนอย่างนี้แล้วก็คอหักนี้ใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ อ่ะอันนี้คอหักนี้ก็ไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราเขาจะเห็นเหนียงเราก็จะเอาไม่ได้ไม่ได้
อ่าไม่ใช่ <laughs> ใครเห็นคะสามีหลับก่อนหลับอีกจ้ะ
เดี๋ยว สามีจะเห็น เดี๋ยวทางเดินหายใจเราเนี่ยจะเปิดได้ไม่ดีเนาะ
อ่า
ก็คือถ้า สามสิบ องศาเนี่ยจะเป็น
ต้องเอนหลังขึ้นมาด้วย
ที่เหมาะสมใช่เอนหลังขึ้นมาด้วยนิดนึงเนาะไม่ใช่เฉพาะแค่คอนะคะ
อ่าค่ะ
ก็คือต้องเอนหลังให้แบบหนุนตรงบริเวณไหล่ช่วงไหล่ตรงนี้ด้วยนะคะ
อ่า
ให้สูงขึ้นมาหน่อย แล้วก็ที่เป็นไปถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่แนะนำให้นอนหลังจากรับประทานอาหารทันทีควรจะมี
อืม
activity สักหน่อยนะคะเพื่อให้อาหารได้ <laughs> อันนั้นก็จะแบบว่าสำลักก่อน
แต่ให้นอนตั้งแต่ตอนกินใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่กดไหลย้อนเนาะ
<laughs> โอเคค่ะ
อ่า
กลับเข้าสู่สาระแล้ว
ค่ะ
ให้กินตอน ไม่ใช่ให้กินตอนกี่โมง ให้นอนตอนกี่ชั่วโมงหลังกินข้าวอาจารย์
อย่างน้อย สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ อย่างน้อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คืออาหารจะอยู่ในกระเพาะเรา
ใช่ค่ะ
ถ้าคนที่เป็นเยอะจริงๆอ่ะ อาหารอยู่ในกระเพาะประมาณสามชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอสองถึงสาม
ใช่ ก็ เว้นระยะ
ชั่วโมงหลังอาหารแล้วค่อย
ใช่ค่ะ
แต่ไอ้ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงคืออย่างน้อยจริงๆนะคะ ถ้าแบบเออกินนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็จะง่วงแล้วไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
นอนกินก็ไม่ได้อะ
ไม่ได้
อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติขั้นไหนที่ต้องแบบไปหาหมอแล้วไปกินยาแล้วยาจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับลูกในท้องอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อันนี้หมายถึงกรดไหลย้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกรดไหลย้อน
ก็ถ้าเกิดว่าคุณแม่เป็นมากๆจนรู้สึกว่ามันแสบขึ้นมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
แล้วก็ไม่สามารถทานอาหารได้ มีคลื่นไส้อาเจียนมากอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ควรจะต้องไปพบคุณหมอแล้ว แล้วก็
อ๋อ
ไม่ควรคุณแม่ไม่ควรจะซื้อยารับประทานเอง ควรจะปรึกษาคุณหมอที่คุณแม่ไปฝากครรภ์นะคะ
อ่า
สูติแพทย์เนาะ เพื่อที่จะให้เขาพิจารณาว่ายาตัวไหนที่คุณแม่ทานได้ และไม่มีผลต่อลูกในท้องค่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนอ่ะชอบซื้อยากินเองแต่ว่าพอเวลาไปหาเภสัชแล้วบางทีเป็นเภสัชเราพูดได้ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> พูดได้ไหมพี่จี้ <laughs> บางทีแบบว่าเป็นคนที่แบบขายยาแทนไม่ใช่เป็นเภสัชจริงๆแล้วเขาบางคนก็ให้ยาผิดที่มันอันตรายกับลูกหรือบางทีเขาก็แบบไม่กล้าจ่ายยาอะไรทั้งที่มันมียาที่มันปลอดภัยกับแม่ก็ปล่อยให้แม่ทนไปอะไรอย่างนี้
อ่า ค่ะ อืมใช่ อ่า
หรือบางทีก็จ่ายยาสมุนไพร ซึ่งยาสมุนไพรมันไม่ได้ปลอดภัยทุกตัวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือการพบผู้เชี่ยวชาญดีที่สุดนะคะ
ใช่